รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมารับชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลกบินอำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับขณะนี้นะครับผมแยกซอยมาจากถนนสี่เลนสามศูนย์สี่นะครับเข้ามาเป็นถนนหลวงชนบทครับประมาณสัก สองกิโลนะครับเข้ามาจนถึงนี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าซอยบ้านหนองช้างลงนะครับก็เข้ามาจนถึงซอยแปดนะครับก็จากสี่เลนมาประมาณสองกิโลนะครับนี่ครับก็จะเป็นตามทาง แบบนี้เลยครับถนนลาดยาง ถนนคอนกรีตและก็จะเป็นถนนลูกรังไปจนถึงที่นะครับเดี๋ยวรับชมเส้นทางและไปดูที่ดินกัน นะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ตำบลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงที่ผมจะนำเสนอขายในวันนี้นะครับอยู่ด้านหน้าเลยนี่แปลงนี้ครับนี่ แปลงนี้เลยนะครับติดถนนเนี่ยถนนสาธารณะนะครับนะครับด้านหน้าเนี่ยจะติดถนน หน้ากว้างประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับเป็นเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่หนึ่งงานกว่าๆนะครับแล้วก็ด้านข้างของที่ดินเนี่ย จะติดคลองด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมารับชมนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นคลอง นี่ครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับ นี่ อยู่ด้านข้างที่เลยนี่ครับตรงนี้จะเป็นคันคลองนะครับก็คือจะเป็นคลองธรรมชาติ ที่ดินแปลงที่จะนำเสนอขายก็แปลงนี้เลยนะครับ นี่ครับมีต้นประดู่ตรงนี้จะเป็นต้นประดู่ต้นใหญ่นะครับ มีอยู่สองต้นนะครับ ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีบ่อเล็กๆประมาณสัก ห้าคูณห้าเมตรนะครับบ่อ บ่อน้ำนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูคลองก่อนนะครับ คลองจะค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ น้ำจะมีตลอด ทั้งปีนะครับ ทั้งปีเนี่ยจะมีคลองอยู่ตลอดเลย นี่ครับคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมพาดูคลองคันคลองตรงนี้ก็สามารถ เดินได้เลยนะครับ แต่รถเนี่ย ก็ วิ่งไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าจะแค่ประมาณคันคลองเนี่ยประมาณสัก สองเมตรสามเมตรประมาณนี้เองนะครับ นี่ครับที่ดินนะครับ แปลงที่ผมนำเสนอขายเนี่ย ก็จะ บริเวณขอบเขตนะครับ จะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงเสา เสาเขตนะครับ ด้านท้ายแปลงเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะครับ ที่ดินเนี่ยจะตัดตรงไปเลยนะครับ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ ที่ดินจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้า หน้ากว้างเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเมตรนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ความลึกจาก ด้านหลัง จนถึงด้านหน้าเนี่ยก็ อยู่ราวๆห้าสิบเมตรนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เหลืออีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ที่จะ สามารถปลูกบ้านนะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้นนะครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยไปอีกก็จะเป็นที่ อีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม น้ำในคลองเนี่ยก็ จะ มีความกว้างนะครับ ประมาณสักแปดเมตรได้เลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ตัวเนื้อที่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบบรรยากาศ ริมคลองแบบนี้นะครับ ก็ แปลงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อยู่ห่างจากถนนนะครับ สามศูนย์สี่ นะครับ สี่เลนนะครับ ประมาณสัก สาม สองถึงสามกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ เพื่อนบ้าน ผมให้ดูทางก่อน ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ทางก็จะเป็นดินลูกรังแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อเสียเรื่องทางนะครับ ทางเนี่ยอนาคตทางอบต.เดี๋ยวเขาก็จะทำเป็นคอนกรีตให้นะครับ นี่ครับ ถ้าเดินออกมาจากที่สักหน่อย นี่เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ดู เนี่ยเดินออกมาสักประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ ก็จะเจอเพื่อนบ้านแล้วนะครับ นี่เพื่อนบ้าน อันนี้ให้คุณผู้ชมดูทางก่อนนะครับ จริงๆตรงนี้เพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ที่แปลงนี้ก็จะออกจากเพื่อนบ้านมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ย คุณผู้ชมพอมองเห็นไหมครับ ที่เป็นเสาเสาเนี่ย นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับ นี่เพื่อนบ้านเห็นไหมครับนี่ ก็ห่างจากที่ประมาณสัก น่าจะประมาณสักห้าสิบถึงร้อยเมตรนะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวเนื้อที่อีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นคลองฝั่งตรงข้ามนะครับ คลองฝั่งตรงข้าม ก็ถนนนี้เขาจะ ทำท่อ ให้น้ำในคลองเนี่ยลอดผ่านมานะครับ ทีนี้ ต้นน้ำเนี่ยมาจากทางที่แปลงนี้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำจะไหลมาทางนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีข้อเสียเรื่องทางนะครับ แต่เรื่องการเดินทางก็ สะดวกสบายนะครับ ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยก็ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ ถ้ามุ่งหน้าออกไปทางนี้เนี่ย ก็ จะสามารถไปออกไปรษณีย์กบินทร์บุรีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ตรงเป็นบริเวณเนื้อที่ ที่ไม่ต้องถมนะครับ เพราะว่าระดับเนี่ย เสมอกับถนนเลยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะต่ำกว่าถนนนะครับ แต่ฝั่งนี้ ที่จะเสมอถนนเลยนะครับ ที่แปลงที่จะขาย นี่ครับ ต้นประดู่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ เป็นบ่อน้ำนะครับ กว้างประมาณ น่าจะประมาณสิบคูณสิบเมตรนะครับ นี่ครับ บ่อน้ำในที่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นที่ดินเหมาะทำ บ้านสวนทำเกษตรนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ขายด้วยนะครับ ก็รวมอยู่ในเนื้อที่สองไร่กว่าๆนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม มีเสาเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับ เพราะว่าที่เพิ่งจะรังวัดมาไม่นาน นะครับ นี่เสา จะตัดตรงไปเลยครับคุณผู้ชมถึงตรงนู้นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยู่ตำบลกบินบุรี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนเส้นสามศูนย์สี่เนี่ยประมาณสามกิโลนะครับ ห่าง ตลาดเนี่ยตลาดสดจะมีตลาดขุนศรีวิชัยนะครับ ห่างเพียงแค่ ประมาณสามกิโลเช่นกันนี่เพื่อนบ้านเห็นไหมฮะ มองเห็นนะครับ นี่ครับ ก็ตลาดสดโรงพยาบาลกบินก็ประมาณสี่กิโล ตลาดสดประมาณ สองสาม โล ที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสามกิโลนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็น ศูนย์รวมที่ว่าใกล้ที่ว่าการอำเภอเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ โรงพยาบาลกบินนะครับ ตลาดสด ไปรษณีย์ไทยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมเบียร์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ จนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ